สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูเพียงตะวันวิทยาวิโรจน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวน โดยใช้เส้นจำนวน ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคะ คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ เป็นภาพขบวนรถไฟในสวนสนุกกันค่ะ มีเด็กๆนั่งอยู่ในรถไฟทั้งสามขบวน เป็นจำนวนเท่าไหร่เราไปดูกันนะคะ รถไฟคันที่หนึ่งมีคนนั่งสิบเอ็ดคน รถไฟคันที่สองมีคนนั่งสิบเก้าคน และรถไฟคันที่สามมีคนนั่งสิบสี่คนค่ะ เราจะนำจำนวนคนที่นั่งไปเรียงลำดับ โดยใช้เส้นจำนวนกันนะคะ เราไปเดไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียน จากจำนวนเด็กๆที่นั่งบนขบวนรถไฟทั้งสามขบวนนั้น เราจะเอาจำนวนเหล่านี้มาแสดงบนเส้นจำนวนได้แบบนี้นะคะจำนวน สิบเอ็ด สิบสี่ และ สิบเก้า ค่ะ เมื่อเราวงกลมเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สิบเอ็ด เพราะ สิบเอ็ด อยู่ซ้ายสุดนะคะ และจำนวนที่มากที่สุดคือ สิบเก้า เพราะ สิบเก้า อยู่ขวาสุดค่ะ จากนั้นนะคะ เขาจะให้เราเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เราก็จะเอาจำนวนที่น้อยที่สุดและมากที่สุดมาวางไว้ก่อน นั่นก็คือเอา สิบเอ็ด น้อยสุดกับ สิบเก้า มากสุดนะคะ มาวางไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะเอาจำนวนที่เหลือคือ สิบสี่ มาวางไว้ตรงกลาง เรียงได้ว่าจากน้อยไปหามากนะคะ เรียงได้ว่า สิบเอ็ด สิบสี่ และ สิบเก้า ค่ะ ในทำนองเดียวกัน เราสามารถเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้เช่นกันค่ะนักเรียน โดยเอาจำนวนที่มากที่สุดและน้อยที่สุดมาวางไว้ คือมากที่สุดคือ สิบเก้า และน้อยที่สุดคือ สิบเอ็ด ค่ะ จากนั้นก็เอา สิบสี่ มาวางไว้ตรงกลาง การเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยจะเรียงได้แบบนี้นะคะ สิบเก้า สิบสี่ และ สิบเอ็ด ค่ะ นอกจากนี้เรายังเขียนสัญลักษณ์เปรียบเทียบจำนวนได้ว่า สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบสี่ และ สิบสี่ น้อยกว่า สิบเก้า นักเรียนสังเกตนะคะ สัญลักษณ์เครื่องหมายนะคะ น้อยกว่า ป้ายแหลมๆจะชี้ไปทางเลขน้อยกว่าเสมอค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะนักเรียนมาดูตัวอย่างการเรียงลำดับจำนวนในข้อนี้กันนะคะ เราจะใช้เส้นจำนวนในการเรียงลำดับจำนวน สิบสอง สิบหก สิบแปด และ สิบห้า บนเส้นจำนวนนะคะ เราจะวงกลมจำนวน สิบสอง สิบห้า สิบหก และ สิบแปด ค่ะ แล้วให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ อยู่ซ้ายสุดคือจำนวน สิบสอง และจำนวนที่มากที่สุดซึ่งอยู่ขวาสุดคือจำนวน สิบแปด และยังมีจำนวนที่เหลืออีกสองจำนวนอยู่ตรงกลางนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก โดยเราจะเอาจำนวนที่น้อยที่สุดคือ สิบสอง และจำนวนที่มากที่สุดคือ สิบแปด มาวางไว้ก่อนดังนี้นะคะ น้อยที่สุด สิบสอง มากที่สุดคือ สิบแปด เสร็จแล้วเรากลับไปดูนะคะว่าเหลืออีกสองจำนวนคือ สิบห้า และ สิบหก ที่วางเรียงอยู่นะคะจำนวนที่น้อยที่สุดอยู่ซ้ายมือคือจำนวน สิบห้า ค่ะ ต่อไปก็คือจำนวน สิบหก นะคะ เราจะเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้ว่า สิบสอง สิบห้า สิบหก และ สิบแปด ค่ะ แล้วในทำนองเดียวกัน เราก็สามารถเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้ โดยนำจำนวนที่มากที่สุดคือ สิบแปด และน้อยที่สุดคือ สิบสอง มาเรียงไว้ก่อน จากนั้นเราก็เรียงลำดับจากมากที่สุดลงมาคือ สิบหก แล้วก็ สิบห้า ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูจำนวนการเรียงลำดับจำนวนในข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียน คุณครูมีจำนวนให้นักเรียนเรียงลำดับนะคะจำนวนมากขึ้นมีทั้งหมดห้าจำนวนนะคะ เราจะใช้จำนวน สิบสาม สิบ สิบเก้า สิบเจ็ด และ ยี่สิบ แสดงบนเส้นจำนวนได้ดังนี้นะคะ วงกลมที่เลข สิบ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบ นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าจำนวนที่น้อยที่สุดคือ สิบ จำนวนที่มากที่สุดคือ ยี่สิบ นะคะ ในข้อนี้คุณครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ สังเกตนะคะว่าจำนวนที่น้อยที่สุดจะอยู่ซ้ายสุดนะคะ และจำนวนที่มากที่สุดจะอยู่ขวาสุด ถ้าเราจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก เราจะเริ่มตรงซ้ายสุดไปนะคะ จะเริ่มที่เลขซ้ายสุดคือเลข สิบ แล้วก็ต่อไปด้วยเลข สิบสาม และ สิบเจ็ด สิบเก้า สุดท้ายก็คือ ยี่สิบ การเรียงลำดับจากน้อยไปหามากจะเริ่มจากทางซ้าย เรียงไปแบบนี้นะคะ สิบ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบ ค่ะ และเราสามารถเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้ยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราก็จะเรียงจากขวาสุดนะคะ ย้อนกลับมาทางซ้ายสุดได้แบบนี้นะคะ จำนวน ยี่สิบ สิบเก้า สิบเจ็ด สิบสาม และ สิบ ค่ะ จำนวนมากๆ เราสามารถเรียงลำดับได้แบบนี้นะคะ นักเรียน ให้นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะ ว่าอันไหนน้อยสุดและอันไหนมากสุดนะคะ เดี๋ยวไปเราไปดูข้อต่อไปกันค่ะ มาดูตัวอย่างการเรียงลำดับจำนวนในข้อนี้กันนะคะ มีทั้งหมด สี่ จำนวนค่ะ เราจะเรียงลำดับบนเส้นจำนวนได้แบบนี้นะคะ นักเรียน สิบเอ็ด สิบสี่ สิบหก และ สิบแปด ค่ะ สังเกตลูกศรนะคะ ชี้สองจำนวนค่ะ ทีนี้โจทย์ก็คือ เขาถามว่าจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนใดคะนักเรียน นักเรียนสังเกตสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะ จำนวนที่มากที่สุดคือ สิบแปด นั่นเองค่ะ และจำนวนที่น้อยที่สุดคืออะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ จำนวนที่น้อยที่สุดคือ สิบเอ็ด ค่ะ และเราลองมาเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ คุณครูให้นักเรียนสังเกตนะคะ จำนวนน้อยสุดไปมากสุดเราจะเรียงลำดับได้แบบนี้ค่ะ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบหก และ สิบแปด ค่ะ และถ้าเราจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย เราจะเรียงได้แบบไหนคะนักเรียน เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน เราจะเรียงได้ว่า สิบแปด สิบหก สิบสี่ และ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน ค่ะ ในข้อนี้เราจะเรียงลำดับจำนวนทั้งหมด ห้า จำนวนนะคะนักเรียน เรามาใช้เส้นจำนวนในการเรียงลำดับได้แบบนี้นะคะนักเรียน เราวงกลมที่เลข สิบ สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบ ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ในข้อนี้คุณครูไม่ใช้ลูกศรแล้วนะคะ จะให้นักเรียนสังเกตว่าอันไหนอยู่ซ้ายสุด อันไหนอยู่ขวาสุดนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ลองตอบคุณครูสิคะว่าจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนใด เก่งมากค่ะจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนยี่สิบเพราะอยู่ขวาสุดค่ะ และจำนวนที่น้อยที่สุดล่ะคะคือข้อใดคะ ใช่แล้วค่ะจำนวนที่น้อยที่สุดคือจำนวนสิบนั่นเองเพราะสิบอยู่ซ้ายสุด จากนั้นเราจะมาเรียงลำดับจากน้อยไปหามากค่ะ การเรียงลำดับจากน้อยไปหามากเราจะเรียงจากทางซ้ายไปทางขวานะคะเรียงได้ว่า สิบ สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบค่ะ และ เราจะมาเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้ยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะเราจะเรียงลำดับจากขวาสุดมาทางซ้ายนะคะได้ว่ายี่สิบ สิบเจ็ด สิบห้า สิบสาม สิบเป็นยังไงคะนักเรียนง่ายมากๆเลยนะ ใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การเรียนวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การเรียงลำดับจำนวนทำได้โดยหาจำนวนที่มากที่สุดและจำนวนที่น้อยที่สุด โดยอาจใช้เส้นจำนวนแล้วเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยค่ะคุณครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ